สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาสิมา กินข้าวกับตำแจ่วใหญ่เนาะค่ะเนาะแจ่วพริกดิบค่ะแจ่วพริกดิบทอดไข่ใส่ยอดผักกูดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ลวกผักกูดค่ะมีผักมีใบบัวบกเนาะค่ะเนาะมีมะเขือค่ะ กินง่ายๆสไตล์ยายตาพาทำพาเลาะค่ะมาค่ะมาลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะสวัสดีเป็นทางการที่สาวมุนมาเนาะค่ะเนาะ มามากินข้าวค่ะเดี๋ยวสิว่าเก็บมาแล้วคือว่าเฮ็ดเมนูอย่างให้เบิ่งได้ยายมื้อวานนี้ยำให้น้องป่ากินแล้วมื้อนี้เฮามาลวกกินกับแจ่วเนาะค่ะเนาะแจ่วใหญ่ต่ำของก็แล้วพี่น้องค่ะ นี่ไหม แล้วก็ทอดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ ยังแกงส้ม ของชอบค่อย <laughs> ของมักค่อยพี่น้องค่ะแกงส้มเนาะค่ะเนาะ อากาศครึ้มครึ้มอาทิตย์นี้เป็นสองอาทิตย์แล้วค่ะ สองอาทิตย์แล้วอากาศแบบนี้ มันมีหุงข้าวเจ้าด้วยค่ะเนาะ มันมีหุงข้าวคืออยากกัน กินข้าวเจ้ากับแจ่วพริกดิบจังสิแม่พี่น้องค่ะ คืออยากก็เลย หุงข้าวมื้อนี้ เด็กน้อยไปโรงเรียนหมดสงบเงียบ เงียบเหงาเลยข่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาซิม นี่นะคะ ใส่ผักกูดนะคะนะ รสชาติ ผู้บ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ รสชาติสีออกมันๆคือผักกระเฉดน้ำตามที่ยำให้น้องป่ากินยำกระสีออกคือผักกระเฉดน้ำ แม่นทอดมันๆไหมพี่น้องมันมันมันกรุบกรุบกรอบกรอบ มันนี่ เอามาลวกเนาะค่ะเนาะ เอามาลวก คือผักกระเฉดน้ำพี่น้องค่ะคือผักกระเฉดน้ำ ออกมันๆมีรสฝาดนิดๆค่ะอ่อนๆเนาะถ้าอ่อนๆค่ะถ้าการๆก็ มันหวาน ถ้ายอดยอดอีกอะ มีรสฝาดนิดๆคือแบบกระเฉดน้ำ จังไดจังสั้นพี่น้องค่ะ เนาะรสชาติเขาก็หู้แล้วนะคะเนาะมาเอามา ลุยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะเด้อคันผู้ใดบ่มักคลิปกินข้าวกะขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเขาเก็บอย่างเดียวกันเขาบ่เฮ็ดเมนูก็สิว่าเขา ผู้จริงนึงก็อยากเบิ่งผู้จริงนึงก็สิว่าอืมเก็บไปอย่างหลายเหลืองแท้เอาไปแจกค่ะเมื่อวานนี่ พ่อใหญ่พาเขาไปร้านไทยไปซื้อบักพริกบักพายซื้อของมาไว้จะกิน เกาไปแจกเขาเจ้าในเมืองค่ะแต่ก็ยังอีกอยู่เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งยังทันได้ไปเพราะพ่อใหญ่เฮ็ดงานกลางคืนก็เลยเอาไปแจกบ่ได้อันก็เลยสิทางผ่านก็เลยจังใช้ให้เราไป อืม แจ่วกระแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมาเลยค่ะ โดนแล้วไม่ได้กินแจ่วพริกดิบ บักพริกขาดตลาด เพิ่นปิดสนามบิน อืมเผ็ดสะใจพะยะค่ะ มึงไงพี่น้องค่ะ คำเข่า กับบักพริก อืม แซ่บ บอกได้เลยว่าแซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มักคือเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นกติว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง คนไทยเขากินก็เอิ้นผักหมดพี่น้องค่ะ ผักบุ้งฝรั่งด้วยกันผักเสียนด้วยกันข้าเจ้าก็เอิ้นยาล่ะเขาก็เอิ้นผัก ทอดไข่ก็แซ่บ ทอดไข่ห่อนๆกินกับแจ่วพริกดิบพี่น้องค่ะ อืม เออมะเขือ หอมอ่ะ เดี๋ยวจะไปเอาปลา ปลามาแกงสุ่ม แมันบ่เคยกินกันรับรองต้องแซ่บ รสชาติ ซื้อผักเกษตรน้ำเด้อค่ะเด้อ สำหรับข่อยนะข่อยบ่ฮู้ว่าผู้อื่น ผัดน้ำมันหอยแล้วแต่มื้อแรกมาหอดฟ้าวล่างฟ้าวผัดน้ำมันหอยโอ้ย เจียวเผ็ดดีหลาย สะใจเลยค่ะ สะใจเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะมาเด้อแซ่บหลาย ทอดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ ทอดใส่ไข่ คุณนายบุตรประเสียนคุณนายบุตรประสิทธอนผักกาดหินมาให้ กินกระป่นพะนะ มาเอาผักกูดน้ำ อืม แซ่บดีพี่น้องค่ะแซ่บดีเดี๋ยวพาไปเก็บอีกค่ะ คุณยายหยุดงานจน ไปกับเพื่อนไม่ได้ นอกจากคุณยายกับคุณนายบุตร ตอนแรกคุณนายบุตรไปที่พาไป คุณนายบุตรยากน้ำจดทะเบียนกับแต่งงานเพื่อน คุณยายเรียกว่าไฟฟ้าไปก็ได้ พาลูกไปเล่นน้ำ มวนละ จักมวนจักมูเจ้าสิลำคาญละพี่น้องเอ้ยมวน เด็กน้อยเนาะตามภาษาเด็กน้อย มึน คันรบกวนเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ความมึนของเด็กน้อยค่ะ เอาโชคดีเนาะพี่น้องค่ะ โชคดีอย่างวะติ เพราะว่าแมวน้อยออกลูกซอยแมวน้อยออกลูก แมวเจ้าของกับว่าแม่นเจ้าของเลี้ยงไว้เด้อค่ะแต่ว่า หมาเราเขาก็ได้เห็ดเอาลิต้นซาด เผ็ดดีล่ะ ลิต้นซาด ออกไปข้างนอกสองตัว พ่อใหญ่ออกไปเห็น เราลิต้นเราก็เลยหอบเข้ามาเราเลยมาเอิ้นที่ลากแมวน้อยออกลูกว่าสั้นว่า ข้อยก็เลยได้มาอัดวิดีโอให้มูเจ้าเบิ้งนั่นแหละ แต่กะ ออกมาซี่โต ตายสองแล้วแม่ไม่เนาะค่ะเนาะตายสองเลียสอง น้องป่า นั่งไห้เอานั่งไห้อันเฝ้าแม่น้อยตาย นั่งรีตุนแมวน้อย อืมน้องค่ะ จ้าป่ะ เผ็ดกินแล้วก็อยู่ดีไม่ยัง ไม่เจ็บท้องเหรอ กินผักกินหยังคันว่ากินเผ็ดมันก็สิเยิงเนาะพี่น้องค่ะ เบ้าเข้าข้างเจ้าของ สรุป คือก้านแซบ ก้านแซบ ก้านมันสิบ่มีความฝาด หวาน หวานมันอันนี้สิมีความฝาดมันฝาด สิมีความมัน โอ้ยแย่ออกพี่เราเลย แย่ดังออก สิมีความมันความฝาดในตัว เดี๋ยวสิพาไปเก็บอีกสิหาอันยาวๆมานี่พี่น้องเอ้ย อันสั้นๆว่าจะเก็บมือลุ้น เมื่อนั้นก็จะได้หลายบ่แม่นอย่างนี้ อันพี่แล้วคนที่เราพาไปเก็บ แล้วก็เก็บซอยแล้วก็บอกว่าเอามาฝากหมู่แล้วน้ำแน่ก็เลยเอามาฝากหมู่แล้วน้ำ เพราะว่า เพิ่นก็อยู่ไกลเนาะ เพิ่นก็อยากให้เอาแม่มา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 เพื่อหมู่เพิ่นนำก็เลยเก็บมาหลายค่ะเพิ่นเก็บซอยตามที่ข่อยเก็บน่ะข่อยบ่กล้าหักพี่น้องค่ะที่แรกข่อยบ่กล้าหักข่อยย่านมันจิบคำว่าจิบนะคะนะคือตายเนาะค่ะไม่ไม่เกิดใหม่เกิดไม่มีสิทธิ์เกิดใหม่ ข่อยย่านมันตายข่อยย่านมัน บ่ขึ้นอีกข่อยก็บ่กล้าหัก หักก่อนละสองสามอัน มันนี่แล้วว่าบ่ตายดอกมันขึ้นไหม พอได้หลายแน่เขาก็หักสี่หลายแน่ ย่านย่านมันตายพี่น้องค่ะที่เรียกกันย่านย่านโอ้โอ้เมียงฟ้าดำโอ้ยคุณนายบุตรมา สวัสดีค่ะคุณนาย คุณนายปลาล่า
มากินข้าวน้ำยายตา
<laughs> คุณนายปลาล่าพาดมาเอาผักมาให้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยผักกาดหินแล้วงามงามแล้วถอนมาให้
ค่อยสิจิ้มก่อนเด้อยาย
เอาซิมแม่ซิมแม่คุณนาย
ใส่มือได้บ่ยาย
เอาเลยค่ะ แต่เจ้ากินหลอดเก้าข่อยก็ยังกินเนาะ
อันนี้แจ่วบ่ คุยแจ่วกันเด้อพี่น้องอืม
เจ็บท้องมาที่ไตพี่น้องเอ้ย ปานกันยังคุยแก้ว
อืม แซ่บพี่น้อง
เอาเข้าบ่
อืมไปเลย พอใหญ่เข้มค่ะ
ปยายคิมท่าพี่คิมท่าพี่คิม
เข้มค่ะ
ที่เข้าไปในเมืองแม่นบ่
แก้ซ้ำในมันบ่นี่
แม่นแก้ซ้ำไหน
เอาพักให้ยายอยู่บ่มาพูดนะ
อันเอาไปเราเด้เมื่อวานนี่สองถุงอืม
โอเคจ้าเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายตาด้วยนะคะ
<laughs>
บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะอ่า
ไปแล้วค่ะโอ้ตายขอโทษค่ะกล้องสั้นดื้อๆดัดๆเลยเพิ่นถอนผักกาดหินมาให้พี่น้องค่ะเพิ่นว่านหลายว่านที เพิ่นเลยถอนมาให้ไปไวมาไว เสียบหลาย เพิ่นก็เป็นโรคกระเพาะคือกันกินเผ็ดบ่ได้ กินอ้าวมันเจ้าต่อกันพี่น้องค่ะ กินนม กินแก้วแล้วมันจะเจ็บท้องแล้วกินนม มาค่ะมาเด้อแซ่บหลายพี่น้องค่ะ พอจะกินทอดไข่ให้มันเหมือดบ่แม่นอย่างดอกเพราะว่าแม่นจงไว้มันก็สิบ่แซ่บค่ะน้องป่ามา น้องป่ามากินมันสิบ่แซ่บสิว่าเพิ่นสิเลิกโรงเรียน คุณนายปลาร้ามาตุ้ยแซ่บหลายแซ่บแจ่วแห้งเผ็ดเมื่อวานนี่โทรมาขอยายอันตาสินยายอันตาสินก็หมดพี่น้องเอ้ย ยังอยู่หกเม็ดเลยให้เราไปสามเอ้ยเลยให้เราไปสี่ขอไว้สอง ตะกี้ผู้ใดมาเล่นน้ำผู้ใดว่าบ่มีก็ปั่นค่ะเขาเจ้าซื้อมาเป็นกล้องพี่น้องค่ะแต่ว่า แบ่งหมู่แบ่งพวก ผู้ใดมาว่าบ่มีก็ปั่น อืม เมนูทอดใส่ไข่นี่แซ่บ แซ่บค่ะ ลวกเนี่ย สิเข้ากันกับป่นเด้อ สิเข้ากันกับป่นลวก กับแก้วว่าปานนั้น อืม เข้ามาจัง ยังจะทอดไข่ ข้าวหมดจานค่ะข้าวหมดจานได้กินแก้วเนาะ แต่ว่ามีป่นมีแก้วมีผักกินข้าวแซ่บเลยพี่น้องค่ะ อืม มะเขือยังคำ แซ่บเลยพี่น้องนะ สั้นละค่ะ พามาเห็ดเมนูง่ายๆทอดไข่ใส่ยอดบักกูด ลวกตำแจ่ว อาหารบ้านๆแต่แซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บอีกพี่น้องค่ะแล้วปีต่อๆไปเขาก็ต้องได้เก็บเพราะว่าเขามีป่าแล้วพ้ออีกป่าหนึ่งเด้อค่ะเด้อขี่รถผ่านมาเหมือนพ้ออีกป่าหนึ่งเป็นคลองน้ำเต็มแต่ว่ามันเฒ่าแล้วฝนก็ตกข่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายหมู่เจ้าเบิ่ง ค่ะกับ บัดนี้ สองป่าเนาะค่ะเนาะที่เขามีแบบธรรมชาติ ปีต่อๆไปเราก็ต้องได้เก็บเนาะค่ะเนาะไก่แน่ก็สิพาไปเบิ่งพาไปเก็บคือเก่าพี่น้องค่ะ ขี่รถไปไกลอยู่ค่ะ เกือบสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะแต่ก็ไปคือเก่า เพราะว่าแถวบ้านนี่มันบ่มีพี่น้องค่ะ แถวบ้านบ่มี พ้อกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ